แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้อิสลามแตกต่างจากแนวทางอื่นคือมันอย่างนี้ครับศาสนาอิสลามนอกจากจะสอนให้คนทำความดีแล้วอิสลามยังสอนถึงแนวทางวิธีการที่ให้คนคนนั้นเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายในการทำความดีนั้นด้วย มันยังไงล่ะครับยกตัวอย่างเช่นทุกคนเห็นด้วยไหมครับว่าทุกๆศาสนาทุกๆแนวทางก็มักจะพูดตรงกันว่าห้ามลักขโมยการขโมยเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่บาปถูกไหมครับงั้น อะไรคือความแตกต่างระหว่างอิสลามกับแนวทางอื่นล่ะ อิสลามนอกจากจะบอกว่าคุณเนี่ยห้ามลักขโมยแล้วการขโมยเป็นสิ่งที่บาปแล้ว อิสลามยังแนะแนวยังบอกถึงแนวทางถึงวิธีการที่ทำให้ไม่เกิดการลักขโมยด้วยครับในอิสลามเราจะมีระบบอยู่ระบบหนึ่งครับเรียกว่าระบบซะกาต ระบบซะกาตคืออะไรระบบซะกาตก็คือระบบที่คนร่ำรวยเนี่ยจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่ง ตามศาสนากำหนดไปแบ่งจ่ายให้กับคนยากจนใครก็ตามที่เป็นคนร่ำรวยเป็นคนที่มีเงินมีทองแล้วเงินของเขาเนี่ยนะครับเงินเก็บของเขามีเกินกว่าจำนวนที่ศาสนากำหนดเขาคนนั้นจะต้องนำเงินตรงนั้นเนี่ยจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเงินที่เขาเก็บตรงนั้นไปแจกจ่ายให้กับคนยากจนคนขัดสนคนที่แร้นแค้นครับลองคิดตามผมช้าๆนะครับลองคิดดูว่าถ้าคนที่รวยที่สุดในโลกใบนี้ทุกๆคนทำตามคำสอนอิสลามแค่ข้อเดียวข้อนี้ก็คือระบบซะกาต โดยนำเงินเก็บของเขาจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแจกจ่ายให้กับคนยากจนบนโลกใบนี้เราก็จะไม่เห็นมนุษย์บนโลกใบนี้สักคนหนึ่งเลยครับที่ตายเพราะความอดอยากต่อมา ศาสนาอิสลามมีกฎข้อหนึ่งก็คือว่าใครก็ตามที่ลักขโมยโทษสูงสุดของการลักขโมยอาจจะทำให้เขาถูกตัดมือเลยก็ได้ครับคนส่วนใหญ่พอได้ยินเช่นนี้ก็จะบอกว่าอะไรกันตัดมือเนี่ยนะ ในยุคสมัยใหม่ในโลกพัฒนาการไปถึงไหนแล้วอิสลามป่าเถื่อนจริงๆอิสลามนี่เป็นศาสนาที่ทารุณกรรมไร้ความปราณีแต่คุณรู้ไหมครับว่าประเทศอเมริกาประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศที่มีความเจริญล้ำหน้าที่สุดในโลกของเราในปัจจุบันนี้แต่ในขณะเดียวกันก็กลับเป็น
หนึ่งในบรรดาประเทศ
ที่มีอาชญากรรมและการลักขโมยการปล้นมากที่สุดในโลกเช่นกันครับงั้นให้ผมถามคำถามกับคุณสักคำถามหนึ่งแล้วคุณตอบมาด้วยความจริงใจนะครับว่าถ้าเราเอาคำสอนอิสลามไปปรับใช้ในประเทศอเมริกาก็คือ คนที่รวยที่สุด คนที่เป็นมหาเศรษฐีในประเทศอเมริกา ใช้กฎในเรื่องของการจ่ายซะกาตนำเงินของเขา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาแจกจ่ายให้กับคนยากจนและหลังจากนั้นถ้าปรากฏว่ายังพบเจอว่าใครลักขโมยอีกโทษสูงสุดของการลักขโมยก็คือถูกตัดมือผมอยากถามคุณและอยากได้ยินคำตอบด้วยความจริงใจว่าคุณคิดว่าอัตราการลักขโมยในอเมริกาจะเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอยู่เท่าเดิม หรือว่าลดลงครับ แน่นอนมันต้องลดลงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเมื่อคุณนำเอาหลักคำสอนของอิสลามมาใช้เมื่อไหร่ ผลลัพธ์มันก็จะปรากฏทันทีครับให้ผมยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับให้เห็นภาพชัดๆ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับว่าทุกศาสนาทุกแนวทางบนโลกใบนี้จะพูดตรงกันว่าการข่มขืน การลวนลามผู้หญิงเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่เป็นบาป เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องงั้นคำถามต่อมาก็คือแล้วอิสลามมีความแตกต่างจากแนวทางอื่นยังไงล่ะ อิสลามนอกจากจะสอน นอกจากจะบอกว่าคุณเนี่ยห้ามลวนลามผู้หญิง คุณห้ามข่มขืนผู้หญิงแล้ว อิสลามยังสอนถึงวิธีการที่จะทำให้คุณบรรลุถึงเป้าหมายนั้นด้วยครับในอิสลามเราเรามีระบบของฮิญาบครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงสำหรับผู้ชายนะครับฮิญาบของเขาก็คือการลดสายตาลงต่ำเมื่อเจอผู้หญิงครับ ผู้ชายทุกคนเวลาเดินออกนอกบ้าน ถ้าเขาเจอผู้หญิง เขาจะต้องลดสายตาลงต่ำ และในขณะเดียวกันผู้หญิงก็ต้องสวมฮิญาบ โดยการปกปิดเรือนร่าง ตามหลักศาสนาบัญญัติก็คือเหลือได้แค่ใบหน้ากับฝ่ามือครับ และหลังจากนั้นนะครับ ถ้าหากเป็นเช่นนี้แล้วยังมีใครกล้าข่มขืนอยู่โทษสูงสุดก็อาจจะถูกประหารชีวิตได้ครับ คนพอได้ยินเช่นนี้ว่าประหารชีวิตได้นะ ในโลกสมัยใหม่ในโลกยุคปัจจุบันมันปีไหนแล้ว อิสลามโทษประหารชีวิตเนี่ยนะ อิสลามช่างเป็นศาสนาที่ป่าเถื่อน อิสลามช่างเป็นศาสนาที่ไร้ซึ่งความปราณีซะจริง ๆ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญและก้าวหน้าที่สุดในโลก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในขณะเดียวกัน ประเทศอเมริกายังเป็น
หนึ่งในบรรดาประเทศ
ที่มีอัตราการข่มขืน เยอะสูงที่สุดในโลกด้วยเช่นกันครับในการรายงานของหน่วย เอฟ บี ไอ นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหก มีการระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเพียงแค่หนึ่งปีในปีนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศอเมริกามีอัตราการข่มขืนสูงมากถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม เคสครับ นั่นหมายความว่าทุก สามสิบสอง วินาทีจะมีผู้หญิงหนึ่งคนถูกข่มขืนในประเทศอเมริกาครับ เพียงแค่ปีเดียวนะ ในประเทศอเมริกามีอัตราของผู้หญิงที่ถูกข่มขืนมากถึง
สามล้านเจ็ดพันเคสต่อปี
งั้นผมอยากถามคุณหน่อยนะครับว่าถ้าประเทศอเมริกาเอาหลักคำสอนของอิสลามไปใช้ ผู้ชายจะต้องลดสายตาลงต่ำเมื่อเจอผู้หญิง ในขณะเดียวกันผู้หญิงก็จะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามหลักการอิสลาม และเมื่อทำเช่นนี้แล้วยังมีการข่มขืนอยู่ในอเมริกา ยังมีคนกล้าฝืนและข่มขืนอยู่ โทษของเขาสูงสุดก็อาจจะถูกประหารชีวิตได้ ผมอยากถามทุกคนว่าอัตราการข่มขืนในประเทศอเมริกาเนี่ย มันจะสูงขึ้น หรือมันจะเท่าเดิม หรือมันจะต่ำลงครับ แน่นอนมันจะต้องต่ำลงอยู่แล้วครับ ก็เพราะว่าเมื่อคุณนำมาคำสอนอิสลามไปปรับใช้ ผลลัพธ์มันก็จะตามมาไงครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อิสลามนอกจากจะสอนให้เราทำความดีต่างๆแล้วเนี่ย อิสลามยังแนะนำถึงวิธีการถึงขั้นตอนในการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายนั้นด้วยครับ เพราะอิสลามคือทางออกของทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น และเป็นวิธีการและแนวทางที่สามารถนำมาใช้ได้จริงในชีวิตของทุกคนครับ
يا الله يا رحمن يا رحيم يا.